ล็อกอยู่ล็อกอยู่ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไปไปไปชิดชิดชิด
พี่บินผมโดดลงขวาได้ปะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
คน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 
คนคนคน น็อก สแกนมาหากูอะ เจอไอ้เหี้ยเป๊ะจัดอยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก มันจะวิ่งขวาอยู่ข้างนอก ล็อกอยู่ มันจะชูเพื่อนมันจะชูเพื่อน น็อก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 สวัสดีครับทุกคนวันนี้ได้เวลาแล้วครับที่ผมจะเอา snipe ไปเล่นใน map ใหม่ที่เดือดที่สุดนะครับ map ใหม่ที่ว่านี้นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ซึ่งเป็น map ที่ request gear ขั้นต่ำของเรานะครับอยู่ที่ 350,000 ซึ่งจริงๆเอาจากประสบการณ์การเล่น Extraction นะผมว่าเป็น map ที่ออกยากที่สุดละคือมันรวยมากนะทุกคนคือยังไงฟาร์มสเปซสปาเนี่ยมี 1M แน่นอนนะครับ map นี้คำว่ายากของ map นี้ยากยังไงมาดูกันทุกคนคือจากประสบการณ์ที่ผมเล่น map นี้นะสักประมาณสัก 2 วันได้แล้วนะครับมาดูกันว่าทำไมถึงยากนะครับอันดับแรกเลยคือ map นี้นะครับมีทางออกให้เราแค่ 3 ทางเลือกเท่านั้นนะครับทางออกแรกนะครับทางออกจรวดตรงนี้เห็นไหมทุกคนทางออกนี้นะครับเราจะต้องไปเปิด quest ที่ตรงนี้ซึ่ง quest ตรงนี้นะครับจะ cooldown 15 นาทีหลังจากห้องนั้นเริ่มไปแล้วนะครับก็คือครึ่งทางของห้องนะครับ quest ตรงนี้จะเปิดแล้วเราก็มีเวลา 10 นาทีในการทำ quest ตรงนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้เราก็ต้องคำนวณเวลาไปเปิด quest ให้ด้วยนะครับถ้าเปิด quest ช่วงแบบ 7-8 นาทีเนี่ยก็อาจจะไม่ทันแล้วนะเพราะว่าเราต้องเคลียร์ bot ข้างในนี้อีกนะครับแล้วเราก็กัน bot เรื่อยๆนะครับประมาณสัก 3-4 นาทีไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณนี้นะทุกคนพอกัน bot จนครบเวลาเนี่ยเราก็ไปกด Active ที่จรวดนะครับเพื่อออกตัววิธีที่2นะครับทุกคนจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราสามารถวิ่งออกได้เลยแต่ว่า <laughs> มันมีแต่ผมเราต้องถอดกระเป๋าและมีโควต้าแค่ 3 ที่เท่านั้นอันนี้ก็คือจุดวัดใจที่ถ้าคุณแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่โลภแล้วนะครับก็ออกได้เลยแต่ว่าไม่สามารถเอาของไปในกระเป๋า backpack ได้นะครับคือการที่แบบฟาร์มแบบนี้นะแล้วคุณถอดกระเป๋าออกตรงนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรเศร้าอ่ะทิ้งเงินเป็นล้านนะครับและที่สุดท้ายนะครับก็คือที่ที่เราต้องไปโยกคันโยก 2 อันในเวลาใกล้เคียงกันเพื่อ Active ทางออกตรงนี้นะครับคันโยกแรกนะครับมันจะอยู่ที่ตัว Test Link ตึกตรงนี้นะครับคันที่ 2 มันจะอยู่ตรงแลบตรงนี้ซึ่งถ้าเรากดเวลาไม่ใกล้เคียงกันนะครับเราต้องกลับไปเปิดอันแรกใหม่ซึ่งคือในแบบ Extraction นะทุกคนการที่คุณวิ่งข้ามตึกไปมาแล้วเปิดคันโยก 2 อันเนี่ยเพื่อ Active จุดออกนะครับซึ่งจุดออกเนี่ยพอเรา คันโยกพร้อมกันติดแล้วนะครับมันก็จะ cooldown 5 นาทีนะครับพอเขาดาวครบ 5 นาทีเนี่ยเราถึงจะออกจุดนั้นได้นะครับเอาง่ายๆนะทุกคนถ้าเกมเหลือ 6-7 นาทีเนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้ไปดึงคันโยกนะครับคุณหมดสิทธิ์ออกแบบกระเป๋าแน่นอนคือเอาง่ายๆนะทุกคน map นี้เนี่ยคุณไม่สามารถฟาร์มเต็มตัวอิ่มๆแล้วแบบไปออกทางธรรมชาติได้ไม่มีทางเลยส่วนการจัดเซตของผมนะครับผมก็จะเอา snipe ลงกับ SMG snipe นี่เอาไว้ยิงระยะกลางถึงไกลนะครับ SMG นี่ก็คือยิงใกล้ MP5 คือเอาไปยิงขานะครับเพราะว่ากระสุน MP5 เนี่ยมันเต็มที่ได้แค่เกรดม่วงนะครับผมก็เลยโอเคเราไม่ต้องเสี่ยงเราเอากระสุนยิงขาไปเลยนะครับตายไวกว่าแน่นอนถ้ายิงขานะส่วน snipe ของผมเนี่ยกระบอกหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่100,000นะครับแต่ว่าความแพงของมันจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่กระสุน ผมให้ดูกระสุนนะครับของ snipe ที่ผมใช้นะเม็ดละเกือบ 5,000 นะครับกดซื้อไป 1 กองเนี่ยกระสุนก็จะอยู่สัก140,000นะครับถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมผมมองว่าคุ้มนะในกระสุนราคานี้กับหัวนัดเดียวตายซึ่งไอ้กระสุน snipe ที่ผมใช้กับ snipe เนี่ยก็ขั้นสูงสุดแล้วนะครับยิงหมวกม่วงนะครับที่เป็นเกรดเลเวล4เนี่ยแตกในนัดเดียวเลยก็จริงๆส่วนใหญ่ที่ผมเล่น map นี้นะผมไม่ค่อยเจอคนใส่หมวก 5 ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับจะเจอหมวกม่วงหมวกฟ้ามันจะไปเน้นกันที่เกราะสีส้มนะครับมันจะใส่เกราะสีส้มกันเป็นหลักเลยซึ่งไอ้กระสุนนี้ก็วางผล1นัดน็อกได้เยอะเลยนะครับโอเคทุกคนดูการจัดเซต loadout เรียบร้อยแล้วก็ไปดูกันต่อในเกมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมตามมาดู live stream บน Twitch TV และ YouTube นะครับ stream ทั้ง2ช่องทางเลยเฮ้ยเ
โอ้โหจรวด
อามีเกิดข้างล่างด้วยนี่ ไม่ต้องไปไหนแล้ววัยรุ่น <laughs> มันยังไม่ได้เปิด quest เนี่ยมี quest เห็นปะ
เฮ้ยแล้วทำไมเกิดตรงร้านเอเรียวะ
quest ตรงสะพาน ดูดิเกิดตรงไหมเฮ้ยเกิดตรงเนี่ยเราเกิดจรวดเลย
ตรงนี้ก็ดักแม่งนี่
ไม่มันไม่มี quest ถ้ามี quest ไม่ให้มันเกิดหรอก
อ้าว เออ
มีทุกตา มีทุกตา quest มันอยู่ตรงสะพานเดี๋ยวมันนัดถอยหลังเห็นปะ quest 14 นาทีเห็นปะฟาร์ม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 อุ้ยไม่รู้นะว่ามีคนเกิดใกล้ๆเราไหมอะแค่นั้นแหละ
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยต้าข้างหน้าใครอะ
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
ไอวิทอยู่ในกฎเห็นใครตีเป็นคนหมด
อยู่หน่อย
ถูกต้องวิท ยังไม่ cooldown เลย
กูด่าไอ้เหี้ยนี่ก็รีบ
ไอ้เหี้ยแบบไม่ควรมีนะจุดเกิดตรงเนี้ย <laughs> เอาจริงแล้วแต่ก็ให้เราเกิดแล้วก็ขอบใจเล่นง่ายขึ้นหน่อยใต้คนกดสะพานปะ ไม่มีเนาะ
ไม่เห็นนะ
ไม่มีก็ เราได้รับทั้งหมด
เดี๋ยวให้นอนนะ
มันอยู่ตรงนั้นเหรอวิทย์ดูไว้
อ๋อ
ดูมันมีแค่ซ้ายขวาทางออกอะ ในตึกแล้วในตึก
มันอยู่หน้าตึกอยู่ใช่ปะ
ที่มันเดินมันเร็วมากเลยอะ มันเดินอย่างเดียวไอ้พวกเคียนะ
มันต้องเกมไวไง มันก็เอาแต่ไฮรูทอ่ะมันไม่ฟังสเปซสปะ
เฮ้ย
โอ้
น็อก
สวย
เว้ย
นี่นี่นี่ประตูขวากูสองตัวประตูขวากูสองตัวเลยวิทย์
เหี้ย
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะกูต้อง reload
เมื่อกี้ยิงจากไหนอะ
อันนี้มันอยู่เนี่ย
ไอตัวที่ยิงมึงแหละ
mark กู
นอกตึกใช่ปะ
น็อกตึกน็อกเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นใครมันวิ่งใส่อย่างเดียวเลย
สี่ตัวเฮียสองตีนะตรงนั้น
อ๋อเหี้ยแล้ว
ข้างในมันยิงอยู่ข้างในยิงอยู่
มึง smoke ปิดแล้วกลับมาเล่นกับกูได้ปะล่ะหรือจะเอาของตัวนี้
ว่าให้สมมติตรงไหนให้สมมติหน้ามึงวะ
ถ้าจะเอาของเจ้าของตัวที่ยิงอ่ะยิงไอ้นี่ด้วยยิง
ไม่
bot ด้วย
เอาไงตา
เอาคนดีเราอะ
ใครสแกนวะ
ไปตาไปเก็บของ
มึงเอางี้ มึงจะรู้ของเปล่าถ้า
เดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้ดูหลังให้
เดี๋ยวดูให้ เล่นงั้นก็ได้อ่ะเล่นงั้นก็ได้เดี๋ยวคอนให้
เฮ้ย เฮ้ย
บอท
เอาบัตร
ยิงเลยยิงเลย ไอ้ตีนั้นน่ะมันรู้จุดมึงอยู่แล้ว
ไม่เห็นไปปะ
ตีที่กูยิงเพื่อนมันอ่ะมึงลองจ่อๆดูเอาตีกันอยู่ข้างใน
มันยิงกันอยู่เนี่ย
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ระเบิดอยู่ชั้นสอง ช่วงนี้มึงจะดูดของดูดได้นะเดี๋ยวมาให้
นิ้ว
ศพมันหายไปละศพมันหายไปละยิงได้ต้องเอาของมาด้วยเว้ยไอ้เหี้ยเปลืองกระสุนกู
มี
กองละ200,000
พี่น้องกันลำบากอีกเหี้ยเลยเนี่ย
เอ๊ะแต่กูมีเสียงว่ะ
มันจะมาไงอ่ะ
มันจะมาไงอ่ะกูนั่นแหละกูสงสัยอยู่ว่าจะมาไง
ต้องจับขึ้นสลิงไหม
ไม่คือมาได้แต่ทางมึงไม่มีคนเปิดสะพานด้วย
ใช่
กูงงว่าถ้ามีหลังอ่ะหลังมันมาไง แป๊บนึงนะพวกมึงดูนั้นก่อนขอเดินเคลียร์หลังก่อน เฮ้ยแล้วไม่มีลูน่าตานี้
ไอ้ต้า
คือถ้าผ่านมาก็ผ่านมาทางซอยที่กูบอกไอ้วิทย์อะมีแค่ทางเดียว
มีต้า
ถ้ามันผ่านไปจริงน่ารุ่นหลังแตกหมดแล้ว
ไม่
ก็วิ่งไอ้ต้าก็วิ่งมา
ผ่านมาจริงจบตอนนี้กูขับมอเตอร์ไซค์ไปต่อยวิทย์เลยแค่นั้นแหละ
อ้าว
มันดึงคันโยกแรกละ
วิ่งที่
เป็นลั่น
ใครลั่น
โอ้โห
โอ้
หันไปหันมาปืนโดนคีย์บอร์ด <laughs> ลั่นถูกเวลาแล้ว
แต่มันรู้อยู่แล้วมันเพื่อนตีนั่นแหละ เพื่อนตีนั่นแหละ
ไอ้ตึมๆที่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นี่แถวนี้ เล็งให้อยู่
ซอยเชื่อมอะซอย เชื่อมตึกอะ
เฮ้ยนี่มันนั่งเล็งอยู่เลยแต่กูยิงไม่ได้กระจกกันกระสุน ลองได้ป่าวะลองนะ
เต็งกูแน่เลยนี่เนี่ย
กันกระสุนปะ
มันเห็นแค่ตกแต่
<laughs> ไม่เห็นตัวมาเลยเนี่ย แบบเนี่ย เฮ้ยเห็นอีกตัวนึง โอเคแม่งยิงกันน็อกอะ
มันยิงทะลุได้นะ
มันโดนลูดมันทะลุนะพี่
ถ้า มันทะลุกระจกมายิงได้นะ
ไม่
เก็บขาทะลุกระจกมาเลยนะ
เนี่ยถ้ามึงเข้าไปตรงนี้ใช่ปะแล้วมึงยิงขวาได้เลยตัวหนึ่ง เนี่ยเข้าไปตรงนี้แล้วขึ้นไปยิงตรงกระไดเนี่ยคือเจอเลยมันโดดลงไปโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
สลับ ตัวกูไม่ได้ กูล็อกประตูนี้ให้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก มันจะวิ่งขวาอยู่ข้างนอก ล็อกอยู่ มันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน น็อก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  ตีนี้กูเห็น confirm kill 2อีกตัวไม่รู้อยู่ไหน เหลือตัวเดียวอ่ะถ้าจะปิดก็ นี่ตัวเดียวนี่ หมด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 
อ๋อเฮีย น็อกเลย
เก็บของได้นะ แต่ว่าตีซ้ายระวัง
นี่ไง นี่ไงตัวที่พี่บีมล้ม
หมดแล้วหมดแล้วขวายิงหมดแล้วเอ้ยมี
กันจะตายแล้ว
smoke ตีใหม่อีกตีนึง smoke ใครไม่รู้ หรือว่า smoke มันก่อนน็อกไว้ไอ้เหี้ยแต่ตอนกูยิงอะ smoke ไม่มีนะ ไม่รู้มันปล่อยทิ้งไว้ก่อนไอ้นี่วะ smoke หายไปละ ว่าน่าจะของมันแหละ smoke มันหายไปแล้วเนี่ยหายเร็วมากเลย เหมือนมันตัวมันออกมันโดนลบ smoke ไปด้วยเอ้ยอยากเก็บของว่ะ
เอาไงครับ เอาไงครับ
อยากเก็บของแต่เราจะเสียจุดนี้ไปเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
นอน
สองคนนะกูเห็นสองไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ละ มากูเลยสองตัว <laughs> สแกนว่ะกูหลบกัน
ม็อบ
แต่แกโดนกูอีกที่อ่ะ
โอ้โห
สแกนเจอกูคนเดียวกูคนเดียวโดนพวกมึงปะ
โดนด้วยโดนผม
รู้ทั้งตี้อ่ะ
ดูทั้งตี้โดนหมด
โอเค ดีหลน มันถอยนะในจอกูล่าสุด20 วิกูไปเปิด quest ก่อน ดูไว้ก่อนนะกูไปวิ่งไปเปิด quest ก่อน
เฮ้ยวิดขวา
พี่บีมปะ
เราไม่ได้ยินเสียงเพื่อนวิดเดี๋ยวนี้ ขวาจะออก
ตรงประตูเหรอตาใช่ปะ
ภายใน11 ทีเราต้องมาทำ quest หรือไม่เราก็ไม่ออก ยิงธนูสแกนใส่กูอะขวามือขวามือ สแกนเจอกู
น่าจะที่เดิม
มันจะเอาเราเนี่ยแหละ มาแล้วมาแล้ว มุมตึกมุมตึก มันงัดจอกูสั่นยิงไม่ได้ใช่
เหี้ยจอสั่น
โอ้ย สั่นกิ๊กเลย
ไม่ ใส่
ระวังขวาเนียนนะระวังขวาเนียนนะเชิญดูดี ไอ้ตาตีซีโอยังเหลือใช่ปะ
เงียบละ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง อ๋อไอ้ตีเดิมมันชุบมันได้เหรอวะเฮ้ยทำไมกู
สองตัวเดิมนี่หว่า
กูมา
นับยิงนับ3วะแสดงว่ามีเศษหนึ่งที่กูยิงอะเหลือตีเดียววะมึงว่า
เนี่ยตรงอื่นมันไม่คิดจะเดินกันหรือไงวะ
เหลือตีเดียววะ เดี๋ยวเราต้องถอยไปทำ
แต่
quest นะไม่งั้นเราไม่ออกนะนอกจากเปิดขับระเบิดคันโยกอะ
ลงเฟซดีกว่าเรา
ไปทาง quest ไปทาง quest ไปทาง quest โจทย์ที่สุดคือทำ quest จรวดเราอะไป ให้มันคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยให้มันเสียเวลาตรงนี้ไหม ถ้ามันมีอีกตี้ยังไงมันก็เสียเวลาเจออีกตี้ไปมีอะไรพอแบบเฮ้ยเป่าทองอะไรเงี้ยมีปะ
เอาไปทั้งปืนเลยไป
ก็รับนะก็รับหมดบอทจะมาแล้วบอทจะมาแล้วยิงบอทยิงบอท ขึ้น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 ที่สูงขึ้นที่สูง
อะไรพี่ออก
ไปเล่นกับไอวิทอะตรงนี้มันยืนไม่ได้ อยู่ไอวิทอยู่ไอวิท
แล้วฮอละเอาฮอมอยู่ตรง เอ้ามันเปิดฮอพี่
เฮ้ยมาเล่นฝั่งเดียวกันเล่นฝั่งเดียวกัน
ใช่ไหมฮอมาแล้ว
เราต้องวิ่งเข้าจรวดต่อใช่ปะ
เฮ้ยอะไรมาอะไรยิง อะไรบอดหรือคนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บอท AR ยิงไปเลย มี AR ยิงไปเลย เราวิ่งไปขึ้นจรวดอ่ะ มันจะมีทางบอกให้เราไปขึ้นจรวดอยู่ rocket launch 40
โอ้
เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกูมา search rocket เฮ้ยกดออกได้เลยนี่หว่ามาเร็ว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  อ้าวไม่ใช่ search ของ
อ่ะ
ประแจม่วง
นี่ไงหนึ่งนาที
พี่
หนึ่งนาทีนี่ไงกดเนื้อหนึ่งนาที
อ๋อ 1 นาทีออกตรงนี้ปะ
แต่เลย
ใช่
นี่ไงออกนี่ออกนี่ออกนี่พุอยู่นี่กูว่า4 ตี้เอาปะไม่เกินนี้ละ
เออมารอเราออกใช่มารอเราออก
เอาจริง จำนวนแบบที่ไม่รวมเราอะเรารวมเราเป็น5เว้ย
เหมือนเท่าทุนคืนเลย
ค่ากระสุนเนี่ยเฮียหลังจากผ่านแบบนี้ไปนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมทำ quest จรวดผมก็เริ่มมีประสบการณ์เริ่มมีความมั่นใจและความโลภก็เริ่มเข้าครอบงำนะครับรู้สึกว่าออกแค่นั้นเนี่ย มันไม่รวยนะครับ map นี้เนี่ยมันต้องออก 1M แต่ว่าตาแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าความรู้นะครับในการศึกษา map นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย map นี้ก็ยังใหม่มากๆสำหรับผมนะครับซึ่งตาต่อไปนะครับก็เป็นตาที่ผมเนี่ยเล่นเริ่มเยอะแล้วประสบการณ์เริ่มแน่นแล้วครับคำนวณหลายๆอย่างได้แล้วมาดูกันว่าเมื่อประสบการณ์เยอะใน map นี้แล้วผมจะเล่นยังไงนะครับ
ที่เดียวกูเนี่ย
ข้างบนหรือข้างล่าง
เนี่ยริมน้ำไงริมน้ำข้างบนเนี่ยไม่ใช่เหรอไอ้เราวิ่งสลิงเลย
เอาแล้วมันเกิดตรงเนี้ย
เนี่ยริมน้ำที่กูบอก โอ้โหเกิดนี้โคตรโคตรเจ๋วเลยนะ
เนี่ย ผมปิงที่เกิดผมไม่งอยู่ตรงปิง
ไปเร็ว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 อุ้ย สไนยิงบอท
เหี้ย
ใครมีอายิงหน่อยดิ กระสุนกูเม็ดละพันอะ หลังคาเลยเห็นนะเนี่ยมากูต้องรีบยิงต้องยิงรีบไป
เปลี่ยน
วิทฮิวมาแล้วยิงกูรีบไปรีบไปรีบไปตึกซ้ายนะตึกซ้ายนะ
ยิงบนสลิงได้วะพี่บิว
ได้ แต่โดนสวนมาไต่ง่ายกว่าแค่นั้นเลย
โอ้
เก็บเสียงบอทวะ
ยิงปล่อยก็ได้นะ
เอ้ยที่อะไร
ขวายิงมาแล้ว
โอ้แบบข้างหลังก็ยิง
หลังยิงหลังยิงหลังยิง smoke ดิ
ขวายิงขวาคนขวาคนขวาคน
smoke หน่อย smoke หน่อย
โอ้
โง่วิ่งเข้าตึก
smoke เมื่อไหร่ล่ะเฮ้ย
ยัด <laughs> พี่โย
ไอ้เหี้ย
สโมกที่อะไรเนี่ย
ขวาวิท
บอลบอล
เฮ้
บอลบอล
ไปไหนต่อเราอะ
ห้องหน้าต่อเลย ขึ้นไปห้อง CEO เปล่า
พี่ไดยินเสียงปะอันนั้น
เหมือนแถวห้อง CEO
ยิงบอดไว้ตรงไหนอะ
แถวนั้นอ่ะตา
ไปเก็บกระเป๋าก่อน
ห้อง
แถว
ทะลุไปอะใต้ทางนี้
ไหนวะซ้ายขวาเจอ
อยู่ตรงกล่องห้อง
เฮ้ยเสียงข้างนอกมี เสียงสะพานดักคนอ่ะ เสียงใกล้นะ จะเข้าหน้าตึกเราปะเนี่ย หน้าตึกเราจะเข้านะ
เฮียแล้วเปิดประตูไว้แล้วด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมานี่อยู่กูอยู่กู
กูเข้าหลังได้ปะ กูเข้าหลังได้ปะ
เออเจอแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยล็อกกู
มันดันเปล่ามันดันเปล่า
มันโดนไฟโดนไฟมันถอยมันถอย
โอ้ยแฟด
ปาดได้หนึ่งกูปาดได้หนึ่ง
เอ้ยพี่บินหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อย่าน็อกอย่าน็อก อย่าน็อกอย่าน็อกอย่าน็อก
โดนตีกูโดนตีกู
ตาอยู่ข้างหน้าเลยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อยู่เคาน์เตอร์
กูเห็นขาตัวหนึ่งยิงไม่ได้ถอยถอยถอยค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โลนึง วิทิวกูวิทิว
กูสแกนให้มึงน่าจะเห็น น่ะนอกตึกตัวหนึ่งเห็นนะ
ใต้ตีนป่ะวะไม่ใช่
เรียกขา
ได้ตรงมาร์คตรงมาร์ค
กูเข้าหลังให้อยู่เข้าหลังให้อยู่ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัวซ้ายวะ
ตัวเดียวตัวเดียว
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
หนีมันหนีมันหนี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระวังบอดระวังบอด เช็ด
ต้าหมดวะ
วิขอฮิวหน่อย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ทำไมมีกีตาร์อยู่ต้าล้ม
ขับกลับเข้าก่อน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 ค่อยๆค่อยๆค่อย
เราได้สองแล้วอ่ะเราได้สองแล้วนะได้เปรียบ
เออแม่งรีบแม่งรีบเดี๋ยวมึงรีของแล้วมึงก็ไปเปลี่ยนมาอีกรอบนึง
เฮียฮิวกัน
อุ้ยไอ้ที่นี่กระสุนโคตรแรงคำหนึ่งนะ
ศพเนี้ย
มันเอากระสุนม่วง MP5 มาเล่น กูแทงให้ เนี่ยหมวกเต็ม เกาะครึ่งนึงเกาะซ่อมเอา ได้หลังมาปะ
ศพนี้มีอะไรเหลือไหมพี่บีม
ได้หลังมาปะ
ให้ผมขยับ
ไม่จะเถียงมึง น่ะมันใช้ของอยู่หลังไอ้ต้า เข้าไอ้ต้าแล้ว
โอ
โอ้ยโดนห้นืด
เหี้ย
อยู่หน้ากูหน้ากู
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้าไม่เห็นใช่ไหม
เล่นกูหน่อยดิ ถอยก่อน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 
ต้องยัดตัวซ้ายน่ะซ้ายหน้าเราเนี่ยตัวที่มันเหลือตัวเดียวเนี่ย
รอเลื่อนไม่เต็มเลื่อนไม่เต็มเลื่อนไม่เต็ม เสียงออกขวา
ต้องหมด
เสียงมันอยู่ไอ้ห้องคาโก้อะที่
ออก
เสียงมันอยู่ห้องคาโก้อะ
มันมาปะวะ ใส่เกาะอยู่นะ
เออ แป๊บนึงกูขอสแกนข้างนอกแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ถอยยาวเลยวะ ถอยยาวเลย
เราออกไปข้างนอกบอกว่าพี่ระวังข้างนอกพี่นะ
เนี่ยล่าสุดเสียงตรงเนี้ย ตัวเดียวใช่ปะที่เราเห็นอะตัวเดียวใช่ปะ
ข้างนอกวะ
ใช่ตัวผู้ชาย
เดี๋ยว5 ทีทำ quest จรวดกันไปรอบนสะพานไป ทำ quest จรวดดีกว่า ฉีดหู
เสียงบนหัว
โอเค
เสียงบนหัว
โอเคมาเดินด้วยกันเดินด้วยกัน สแกนกูจะมัด
มันตรงนี้ตรงนี้
กี่ตัว
ตัวเดียว
อย่ารอชุบชุบไม่ได้หรอ
รอมาโดดไหมพี่บีม
มันไม่โดดมันไม่โดด ชุบไม่ได้แล้วใช่ปะ
ไม่ได้หรอก
พี่บีม หลังเอ้ยเหี้ยละ
โอ้ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่ ตีใหม่ตีใหม่กลับก่อนกลับก่อนเราเล่นไม่ได้ละ อันนั้นกูโดนสแกนกูวิ่งไม่ได้
โดนติดเหมือนกัน
เออ
ที่สองอ่ะเนี่ย
ตีใหม่อันเนี้ย <coughs> ไอวิทย์พาสโมกกลับ
ว่า
เนี่ยมันจะโผล่ได้รูเดียวมันจะโผล่ยิงเราได้รูเดียว
กลับเลยเหรอ
มันชุบได้เหรอ
ไม่เห็นขึ้นชุบนะต้า
มันนี่มึงตายรอบแรกหรือรอบสอง
ตายเลยเหรอ
เออกูไม่เห็นมันขึ้นชุบอ่ะ
ก็มันไม่ขึ้นให้ชุบเนี่ย
มันไม่ขึ้นมันเห็นว่ามึงตายแล้วอ่ะ
มึงล้มไปยังอ่ะ
อ๋อชุบไปต้าไปแล้วรอบนึงไอ้ต้ามันตายข้างล่างข้างนอกตึกไง
เออแค่นั้น
ที่ไปดึงขึ้นมา
เออ มึงลองเนี้ยเวท smoke มีปะ smoke ตัวเล็กอะ smoke ตัวเล็กมีปะเออ
มี
smoke ใส่ไป เรากลับตึก โอ้
ได้ไม่ถึงอีกเหี้ย
เจริญพร
ตอบ
โอ้
เนี่ยโดนสะพานเนี้ยดักก็จบละไอ้เหี้ยเล่นไงวะ
ในเฮี้ยงหลังก็ไม่เคลียร์ข้างหน้าก็
มาเดินเดินกัน
อ๋อไอ้ต้ามันมาตายนี้พี่นี่จำได้ละต้ามันมาตาย
เออ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้เอารอสแตมแป๊บนึงเดี๋ยวเนี่ยเราไปอยู่เฮ้ยซ้ายมา ซ้ายมาข้างนอก รอเงียบ
ข้างล่างบอกว่าพี่
ตัวท้ายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้ยักษ์
<laughs>
เชื่อมันจนได้ใช่วะ ให้สโมกเก็บของไหมพี่บีม
เหี้ย ไม่ต้องมุมนี้มันยิงมาไม่ได้ แต่ของกู ที่รวยมาจากปืนนี่แหละ
มันปืนอะไร
ของในกระเป๋ามึงเยอะปะ
ไม่เยอะ
เดี๋ยวเอางี้ กูจะทำอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวรอไอ้พวกนั้นเปิด quest แล้วไปทำแล้วกูจะออกแบบไม่
อ๋อแล้วเราค่อยนี่ใช่ไหม
เพราะว่าในกระเป๋ากูอะของมูลค่าไม่ถึง
ผมก็มีแต่ปืน
300,000 ที่รวยก็ปืนเนี่ยแหละเดี๋ยวกลับวิทย์กลับมาเล่นตรงนี้
หมวก เกาะแตกหมวกแตก
กลับมาเล่นในนี้นะมาเล่นในนี้
พี่บีมหมวกแตกปะเอาหมวกเป็นหมวกใช้ปะ
ไม่แตกเนี่ยเล่นแถวคาโก้เนี่ย สแกนมา
ไม่ หลังมันเข้า
มันต้องมีคนมาเปิด safe
เพราะเอ้ย มันสแกนผม ข้างนอกสแกนเข้ามา
โดนปะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนไหม เออ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มึงเก็บเสียงไว้เออเก็บเสียงไว้เดี๋ยวรอ1 นาที
สแกนตรงตะพานนะพี่ที่เดิม
เออเรามันเปิด quest ไอ้พวกนั้นมันไม่ทำอะไรหรอกนอกจาก quest มันเราไป ไม่มีทางออกได้อะ ถ้าไม่ปล่อยให้มันไปอะเราไม่ทางออกได้แค่นั้นเลย ตอนนี้หวังพึ่งสมง
พี่บีมดูข้างหลังนี่ใช่ไหม
เนี่ยเวทมึงไปยืนตรงคอนเทนเนอร์ตรงที่เรายิงไอ้นั่นไม่ได้หรอแอบไว้อะ แล้วพอคนมาเดี๋ยวกูเรียกมาคือตรงเนี้ยมึงยืนตรงนี้ใช่ปะเนี่ยตรงนี้มาก็เห็นมึง คอนเทนเนอร์แรกอะเวทที่เรายิงไอ้ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ถ้าจะเอาชัวร์คือรอให้ quest มัน active อะเห็นไหมไอ้11 นาทีตรงจรวดอะถ้ามัน
อืม
active มันจะเปลี่ยนตรงนั้นอะ เราก็
ใช่ไม่งั้นมันก็ต้องไปรอออก
จะมีข่าวชัวร์ว่าสะพานไม่อยู่แล้วแค่นั้นเลย แล้วเราอาจจะรู้ตีนี้ได้เดี๋ยวรอเสียงใกล้ๆก่อนเก็บเสียงไว้
เวลาเราสับปืนมันรู้ป่ะพี่แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ได้ยินหมด
เหี้ย
เล็งก็ได้ยินถ้าคนฟังดีๆอะ
ผีไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ถือปืนรูดไป
มันพยายามหาอยู่เนี่ย
มันยังไม่ดึง ถ้าดึงแล้วมันจะเป็นสีเทา quest ยังไม่ได้กดนะ
แมปผม
quest rocket อะ
แมปผมมืดเลย
กดแล้ววิทย์ไป
อ๋อหมายถึงไอ้นู่นใช่ไหม
มึงเข้าใจไหมนะกูคุยอะไรกับมึงอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้
แต่นึกว่าไอ้คันโยกของเราไงในตึกเราอะ
มันมีหลายอย่างอะ มันมีหลายอย่างที่กูคุยกับมึงอะมึงฟังอยู่คันโยกอะ อุ้ยกลับตัวดักสมองหน่อยดิสมองหน่อยดิข้างบน โอ้โหสโมกหน้าตายจ้า สวยแล้วพี่สวยแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อน โอเคมีคนดักเราต้องเคลียร์ตีนี้มันรู้ว่าจุดเราเพราะว่ามันเล็งใส่หน้ากูไปเลย ไอ้พวกนี้มันกะจะออกไอ้นี่ เราน่าจะต้อง อันนี้เหลือโจทย์เดียวเราวิทย์
เราจะพาอ้อมปะอ้อมได้ปะ
ไม่มีอ้อมไม่มีอ้อมมันอ้อมไม่ได้ โจทย์เดียวคือออกไอ้นี่ ออกทิกเกอร์นี่แหละดีนะกอดส้มไปทักงั้นกูไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลื้อจากข้างใน อ่ะสู้มัน สู้กับมันข้างใน หนึ่งตี้อ่ะโอเควิทย์
จรวดออกไปแล้ว
นับงี้นะหนึ่งตี้อยู่จรวดอีกหนึ่งตี้อยู่หน้าตึกเราหนึ่งตี้เราเคลียร์ไปแล้วตอนนี้หนึ่งตี้เราไม่รู้มันอาจจะตายแล้วก็ได้ตอนนี้อาจจะเหลือแค่หนึ่งตี้ที่เราต้องฆ่า
เราลองมันออกไอ้นี่ได้ไหมพี่ไอ้ข้างล่างอะ
มันไม่ออก มันคือมันหวังให้คนกดเว้ย ซึ่งตอนนี้กูว่าเหลือแค่ตี้นั้นเว้ยเพราะว่าไม่มีคนกดไอ้นี่เลย
ใช่
ไม่มีใครวิ่งกดละนอกจากตี้นั้นนะเออมึงสามารถเล่นแถวนี้แบบเนียนๆเนี่ยมาเนียนตรงกูได้ปะกูจะวิ่งอ้อมไปส่องทนายจากอีกฝั่งหนึ่งเพราะมันอยู่หน้าตึก
เรา
เก็บทรงไว้นะ เวลาเหลือน้อย เดี๋ยวกูดึงอันนี้ไว้ก่อน
เออถ้าพี่เปิดแล้วให้เผื่อมันมีคนเปิดฝั่งนู้นให้อะ ได้ปะ เปิดฝั่งเราอะ
มันไม่มีเพราะว่าตี้สุดท้ายอยู่หน้าตึกเรา ในอีกตี้หนึ่งยิงไอ้นี่อยู่เห็นปะ ยิงจรวดอยู่อะยิงบอทจรวดอยู่ถ้าเราคำนวณถูกต้องคือตี้สี่
อืม
ตี้ที่ไม่นับรวมเรา แบบเนี้ยเห็นปะ
มัน
เข้าตึกนี้ปะ
วิ่งเช็คให้แล้วอ่ะพี่มันวิ่งหาคนแล้วอ่ะ
หามึงเหรอ
ใช่
เราจะลงชั้นล่างไงไม่ให้ขาแตก วิทย์รายงานข่าวไว้
เงียบแล้ว มันแคมป์หรือที่อะไรแคมป์ไม่รู้เนี่ย
เออกูดึง มาหาดึงสลิงให้มึงอยู่เจอละ ฟังไว้วิทย์
นี่ไง
ขอข่าวแม่นๆ ฟังเสียงไว้ขอข่าวแม่นๆเลย เดี๋ยวกูจะเล่นขวานะแล้วมึงตอนนี้มึงเก็บทรงไป
มันสแกนไปทางพี่อ่ะพี่
กูของกู
โอเค
พวกจรวดไปละเหลือแค่เรากับมัน3 ต่อ 1ไอ้3 ต่อ 2กูตีว่าตีมัน3ไปก่อนนะ
มันจะมีเสียงปืนอยู่น่าจะมีสามแหละ
แต่ถ้ามันไอ้พวกเนี้ยมันคำนวณถูกอ่ะมันจะขึ้นไปเล่นสะพาน เสียงล่าสุดอยู่ไหนวิทย์
ไม่ได้ยินเสียงระเบิดดังมาก
ไม่ใช่เสียงที่มึงได้ยินล่าสุดอ่ะของมันอ่ะ
ก่อนที่พี่จะไปอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่ตรงกำแพงทางไปออกไปข้างหน้า
ที่เดิมใช่ปะ โอเคโอเค เรามี3 นาทีถ้าเราออกไม่ทันจริงๆอ่ะแล้วก็โจทย์สุดท้าย กูหาข่าวอยู่
ตอนนี้เงียบไม่มีเสียงเลยอ่ะ
กูคิดว่ามันอยู่ในตึก จำห้องหน้าทางเข้าตรงนี้ได้ปะที่เรายิงอ่ะที่แรกอ่ะเนี่ยว่าน่าอยู่ตรงนี้
อืมอืม อ๋อเออใช่เพราะศพมันอยู่แถวนั้นเยอะ
เพราะว่าสแกนแล้วไม่เจอ
แต่มันไม่อยู่แถวโซนนั้นนะมันจะตอนแรก
เอ้าทำไมยังมีคนยิงอยู่วะ
ได้ยินปะเออ
ไอ้เหี้ยมันมีคนไม่ขึ้นจรวดนะน่ะ
แสดงว่าสามตีจริงๆด้วย
ไอ้สัตว์ทำไมมันไม่ขึ้นไปวะ หรือว่าบอทยิง
2 อาทิตย์ได้5 อาทิตย์
แม่เวทกูทำให้ ทุกอย่างหาข่าว
เงียบมาก
ดึงคันโยก
ให้ผมค่อยๆเดินไปไหม ตึกผมอ่ะ
เออค่อยๆขยับไปก็ได้ อย่าเพิ่งก็ได้รอก็2 นาทีละขยับมาเลย เฮ้ยวิทย์เจอละอยู่สะพาน อยู่สะพานอยู่สะพาน
โอเค ผมค่อยๆไหลไปนะ
ขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยเออแต่ไม่ชัวร์นะไอ้สะพานคือไอ้พวกที่ออก
อ่าอะไร
missile ไม่ทันหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่น่าวิ่งมาเร็วขนาดนั้นเสียงปืนมันยังอยู่ missile อยู่เลย เดี๋ยวกูเล็งแถวหน้าตึกมึงให้ สแกนมาหากูอะ เจอไอ้เหี้ยเป๊ะจัด
แม่งเหมือนรู้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเก็บส่งไปกูเล่นเอง เก็บส่งไปวิทย์เก็บส่งไปกูเล่นเอง มึงไปหน้าวิ่งไปหน้าตึกเร็วๆเดี๋ยววิทย์วิ่งไปหน้าตึกตรงนี้ไม่มีใครอยู่กับมึงมึงเปิดเสียงเดินได้ เข้าใจปะ เดี๋ยวกูเอาล่วงตัวหนึ่ง พอแตกตัว ขยับมาวิทย์ขยับมามึงต้องเตรียมออกแล้ว1 นาที มึงไปชิดตรงนี้วิ่งไปชิดตรงนี้มากู ชิดมากู
สแกน
ข้างล่างตัวหนึ่งระวังเห็นปะ <laughs>
เห็น มันเหมือนจะออกเลยวะพี่
เออมันต้องออกของเราเดี๋ยวมึงรอเลย1 นาทีอะมั่วแน่ อย่าน็อกวิดมึงโดนตรงไหน ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอยู่ตรงจุดออยเนี่ยอะไรจุดออก
โอเค
แกนั้นผม
มึงยิงมันน็อกปะ
ไม่มันยิงผม ข้างบน
กูได้ตัวหนึ่ง รอก่อน
มันพยายาม
มันไม่นิ่งว่ะ ขอมันนิ่งก่อน30 วิเดี๋ยวกูบอก เจ็บหนึ่ง ไม่น็อกนี่อะไรก็สุนส้มกูจะเนตใส่มัน วินมาชิดมาชิดมาชิดมาเปิดตัวเปิดตัว
ไปนู้น พันยาเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยข้างล่างตัวหนึ่ง
นั่นไหนไอตัวล่างที่ยิงผมนั่นแหละที่นั่นแหละ
ล่างน็อกล่างน็อกล่างน็อกเหลืองบนเหลืองบนบนสองตัว smoke ปิดรูมัน smoke ปิดรูมัน10 วิ10 วิ สวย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  น็อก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 ออกเลยออกเลยออกเลย nice ถ้าไม่ออกตอนนี้เราไม่มีจุดกระเป๋าออกแล้ววิทย์ต่อให้ดูดของไปเราก็ไม่ได้ของมันออกเฮ้ย perfect เว้ยอันนี้
ดีนะไม่
ขาดไอ้ต้าเนี่ยเอ้ย
ตามลงมา
1,300,000 ฝั่งนู้นใช่ครับต้องออกไปถอดกระเป๋ามันชุบกันได้แหละแต่ว่าคือทางเลือกที่ดีที่สุดคือยิงสกัดมันแล้วออกกระเป๋าครับเพราะว่าจะโหลดออกไปแล้วเราทุกอย่างอยู่ในการคำนวณมากตอนนี้โจทย์มันยากเลยทุกคนแต่ว่ามันรวยไงมันไม่อยากให้คนออกเยอะออกเยอะก็เงินเฟ้อเลยแบบนี้